และเมื่อเห็นได้ชัดนะครับว่าเรือนจำทั้งสองที่ผ่านมานั้นไม่สามารถกักขังนักโทษอย่างชิราโทริไว้ได้ ทางการจึงตัดสินใจส่งตัวเขาไปคุมขังที่เรือนจำที่มีชื่อว่าอะบาชิริ ซึ่งเป็นสถานที่คุมขังที่มีความเข้มงวดที่สุดในญี่ปุ่น จนถูกเปรียบเปรยกันว่าสถานที่แห่งนี้ คืออาคราทัสของประเทศญี่ปุ่นเลยทีเดียวครับ สวัสดีครับ ผมโชแปง Talk Engine นะครับ เมื่อพูดถึงคำว่าตำนานการแหกคุกนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็คงนึกถึงภาพยนตร์ซีรีส์ชื่อดังอย่าง Prison Break แผนลับแหกคุกนรก หรือถ้าย้อนความเก่าไปมากกว่านั้นนะครับ ก็คงจะเป็นภาพยนตร์การแหกคุก ที่ได้รับการยอมรับว่ามันคือหนังที่ดีที่สุดตลอดกาลอย่างชอแชง Redemption แต่เพื่อนๆรู้กันไหมครับว่าเรื่องราวการแหกคุกสุดเหลือเชื่อประมาณนี้ ก็เคยเกิดขึ้นจริงบนโลกของเรามาแล้วเช่นกันครับ ไม่ว่าจะเป็นการขุดอุโมงค์ที่มีระยะทางความยาวมากกว่า 1.6 กิโลเมตร ของชายผู้มีชื่อว่าเอลชาโป เจ้าพ่อมาเฟียของประเทศเม็กซิโก ที่ผมเคยเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันไปแล้วครับ แต่ในวันนี้นะครับเรื่องราวที่ผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนั้น ก็เป็นเรื่องราวการแหกคุกของชายหนุ่มชาวญี่ปุ่นผู้หนึ่ง ที่การหลบหนีของเขากลายเป็นตำนานและโด่งดังไปทั่วทั้งโลก เนื่องจากว่าชายผู้นี้เขาได้ทำการหลบหนีแหกคุกถึง 4 ครั้งติดต่อด้วยกันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับรู้กันว่าชายผู้นี้เขาใช้วิธีการใด ถึงได้ทำการหลบหนีแหกคุกได้มากมายขนาดนี้นะครับ ยังไงผมก็ฝากเพื่อนๆทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับ เอาละครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราไปรับชมเนื้อหาเรื่องราวในวันนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ Yoshie Shiratori นะครับเป็นชายชาวญี่ปุ่นเกิดในยุคสมัยปีคริสตศักราช 1907 เล่ากันว่าเขาเกิดในครอบครัวที่มีสภาพแวดล้อมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก จึงส่งผลให้เขานะครับกลายเป็นเด็กเกเร มีปัญหาต่อยตีอยู่เสมอ และต่อมาจนกระทั่งเขาอายุได้ 26 ปีนะครับเขาก็ได้ก่อคดีและถูกจับกุมในข้อหาฆาตกรรมและปล้นชิงทรัพย์ ซึ่งคดีในครั้งนี้นะครับตัวเขาเองก็ให้การปฏิเสธมาตลอดว่า ตัวเขาไม่ได้เป็นคนทำแต่อย่างใดครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามในตอนนั้นตัวเขาก็ไม่สามารถหาหลักฐานเป็นชิ้นเป็นอัน เพื่อที่จะมาหักล้างและยืนยันได้ว่าเขาคือผู้บริสุทธิ์ ดังนั้นศาลนะครับจึงได้ทำการตัดสินให้เขาจำคุกตลอดชีวิต ภายในเรือนจำที่มีชื่อว่าอาโอโมริ และเรือนจำแห่งนี้เองครับที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวตำนานการแหกคุกของชายผู้นี้ ที่ได้รับฉายาว่าจอมเวทแห่งเรือนจำชิราโทริ การใช้ชีวิตของเขาภายในเรือนจำนะครับก็เป็นไปอย่างยากลำบาก เนื่องจากว่าในยุคสมัยนั้น ระบบการคุมขังค่อนข้างจะเป็นไปอย่างโหดร้าย มีการทำร้ายทรมานนักโทษอยู่เสมอ แถมเหล่าอัยการนะครับหรือว่าผู้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการตัดสินคดีของเขา ก็พยายามที่จะยัดเยียดปรับเพิ่มโทษของชิราโทริอยู่เสมอครับ ก็คือจากเดิมที่จำคุกตลอดชีวิต ให้กลายเป็นประหารชีวิตแทนครับ และเมื่อตัวเขารู้ดีว่าความหวังในการมีชีวิตต่อของเขานั้นใกล้จะหมดสิ้นลง ในเมื่อไม่มีอะไรให้เสียอีกต่อไป ชิราโทริผู้นี้จึงได้ทำการวางแผนแหกคุก และหลบหนีออกจากคุกแห่งนี้ได้อย่างสำเร็จในปี 1936 โดยวิธีการอาศัยช่วงเวลาประมาณ 15 นาที ตอนที่เหล่าผู้คุมกำลังทำการสลับเปลี่ยนกะ และในช่วงเวลานี้เองครับ ตัวเขาก็อาศัยจังหวะใช้เศษลวด ที่เขาแอบเก็บสะสมมาจากถังตักน้ำที่ใช้สำหรับอาบน้ำของเหล่าบรรดานักโทษทั้งหลาย เพื่อมาทำการดัดแปลงสภาพนะครับให้สามารถสะเดาะกุญแจมือ และกุญแจห้องขังได้อย่างง่ายดายก่อนที่ตัวเขาจะวิ่งหนีออกจากคุกแห่งนี้ไป โดยทิ้งเศษกองไม้เอาไว้ใต้ผ้าห่ม เพื่อหลอกล่อให้เหล่าผู้คุมนะครับเกิดความเข้าใจผิดคิดว่า ตัวเขาเองยังคงนอนหลับอยู่ภายในห้องขังแห่งนี้ ซึ่งกว่าที่เหล่าบรรดาผู้คุมจะรู้ตัวนะครับ ชิราโทริก็ได้ทำการหลบหนีออกจากคุกแห่งนี้ไปไกลเสียแล้วครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไปได้เพียงแค่ไม่นานนะครับ การหลบหนีของเขาก็ต้องยุติลงครับ เมื่อเขาพลาดท่าถูกจับตัวได้ ในขณะที่กำลังพยายามขโมยยา จากโรงพยาบาลใกล้เคียงคุกแห่งนั้น และการถูกจับกุมครั้งที่2ของเขาในครั้งนี้นะครับ มันก็ส่งผลทำให้เขาถูกตัดสิน และส่งตัวไปคุมขังที่เรือนจำที่มีชื่อว่าอากิตะ ซึ่งเป็นเรือนจำที่มีระบบรักษาความปลอดภัยที่แน่นหนามากยิ่งขึ้น และก็ดูเหมือนว่าการใช้ชีวิตของเขาภายในคุกแห่งนี้ จะเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากยิ่งขึ้นเช่นกันครับ ซึ่งนอกจากการที่เขาจะต้องโดนรังแกทำร้ายเหมือนครั้งก่อนๆที่ผ่านมา เขายังต้องโดนใช้แรงงานอย่างหนัก แถมยังต้องอดทนนอนในห้องขังที่ไม่มีเตียง หรือแม้กระทั่งแต่ผ้าห่มสักผืน ท่ามกลางอากาศที่เย็นจัดอีกด้วยครับ และห้องขังแห่งนี้นะครับก็ถูกออกแบบให้มีลักษณะที่แคบ มีเพดานที่สูง แทบจะไร้ซึ่งแสงสว่างใดๆส่องเข้ามาถึงห้องนี้เลยก็ว่าได้ครับ จะเรียกได้ว่าชีวิตภายในห้องขังแห่งนี้ของเขานั้น แทบจะไม่มีเรื่องดีๆให้จดจำเลยก็ว่าได้ แต่อย่างน้อยนะครับตัวเขาเองก็เคยเล่าว่า ภายในเรือนจำแห่งนี้ ยังคงมีหนึ่งเจ้าหน้าที่ผู้คุมเพียงแค่คนเดียว ที่คอยปฏิบัติดูแลเขาเป็นอย่างดี ต่างจากผู้คุมคนอื่นๆทั่วๆไป วันเวลาผ่านไปนะครับ การใช้ชีวิตของเขานั้นก็เป็นไปอย่างยากลำบากครับ เนื่องจากว่าคดีที่เขาเคยก่อ บวกกับประวัติการแหกคุกของเขาก่อนหน้านี้ มันก็ส่งผลทำให้เหล่าบรรดาผู้คุมทั้งหลายนะครับ ต้องคอยจับตา และพร้อมที่จะทำทุกวิถีทาง เพื่อไม่ให้การแหกคุกของชายผู้นี้นะครับ เกิดขึ้นได้อีกครั้งหนึ่ง แต่แล้วจนกระทั่งปีคริสตศักราช 1942 นะครับ หลังจากที่ใช้ชีวิตอยู่ในคุกแห่งนี้ได้เพียงแค่ไม่กี่ปี ชิราโทริก็ได้สร้างความตะลึงให้กับเหล่าผู้คุมเรือนจำได้อีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากว่าเช้าวันหนึ่งนะครับ ในขณะที่เหล่าผู้คุมกำลังทำการออกตระเวนตรวจความเรียบร้อยของห้องขัง พวกเขากลับพบว่าชิราโทริได้หายตัวไปจากห้องขังครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าชายผู้นี้ได้ทำการหลบหนีออกจากห้องขัง ที่ถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันการหลบหนีได้เป็นอย่างดีในที่สุดครับ แต่การที่เขาหลบหนีออกมาจากคุกแห่งนี้ได้นะครับ ก็ใช่ว่าชีวิตของเขาจะเป็นอิสระซะทีเดียวครับ เนื่องจากว่าทางการนะครับได้ทำการออกคำสั่งมีการไล่ล่า เพื่อตามตัวเขากลับมารับโทษให้จงได้ครับ จึงทำให้การใช้ชีวิตของเขาในช่วงเวลานั้น ต้องเป็นไปอย่างหลบๆซ่อนๆ ไม่แตกต่างจากการใช้ชีวิตในคุกเท่าไหร่นักครับ และเมื่อตัวเขาไม่มีที่พึ่งพาอาศัยนะครับ จนมุมไร้ซึ่งที่ไป เขาจึงตัดสินใจติดต่อไปหาผู้คุมเรือนจำเพียงแค่คนเดียวที่เคยปฏิบัติตัวดีต่อเขา โดยชิราโทรินะครับได้ยื่นข้อเสนอแก่เจ้าหน้าที่ผู้นี้ว่าเขาจะทำการมอบตัวกลับเข้าไปยังคุก แต่มีข้อแม้ว่าเหล่าผู้คุมนะครับจะต้องไม่ทำร้ายรังแกเขาเหมือนก่อนที่เคยผ่านมา พร้อมยังขอร้องอีกว่าจะต้องให้โอกาสเขาเปิดเผยเรื่องราวชีวิตเบื้องหลังที่สุดแสนจะโหดร้ายภายในคุกแห่งนี้ ให้แก่ชั้นศาลฟัง เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อระบบเรือนจำต่อไปครับ แต่หลังจากที่เจรจาต่อรองข้อตกลงกันแล้วเสร็จนะครับ เรื่องราวกลับไม่เป็นไปตามที่ชิราโทริหวังครับ เนื่องจากว่าผู้คุมขังที่เขาไว้ใจที่สุดกลับทรยศหักหลังเขา และแจ้งเบาะแสที่อยู่ จนทำให้เจ้าหน้าที่นะครับสามารถตามมาจับกุมตัวชิราโทริกลับเข้าไปรับโทษได้อีกครั้งหนึ่ง และหลังจากที่ทำการจับกุมตัวเขามาได้แล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ก็รีบทำการสอบปากคำชิราโทริเพื่อหาคำตอบว่าเขาหลบหนีออกจากห้องขังแห่งนี้ได้ด้วยวิธีอะไรกัน ชิราโทรินะครับก็ได้เล่าว่าการแหกคุกของเขาในครั้งนี้ เริ่มต้นด้วยการสะเดาะกุญแจมือนะครับและใช้แขนขาของตัวเอง ยันกำแพงของห้องขัง ปีนป่ายขึ้นไปเพื่อขยับโยกหน้าต่างบนเพดานห้องขังวันละนิดวันละหน่อย ก่อนที่จะลงมาทำการใส่กุญแจมือล็อกตัวเองตามปกติ เพื่อไม่ให้เป็นจุดสังเกตของเหล่าบรรดาผู้คุม เขากระทำแบบนี้วนไปวนมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ จนสามารถทำให้หน้าต่างบนเพดานนั้นหลุดออก และหลบหนีออกจากคุกแห่งนี้จนสำเร็จได้ในที่สุดครับ และเมื่อเห็นได้ชัดนะครับว่าเรือนจำทั้งสองที่ผ่านมานั้น ไม่สามารถกักขังนักโทษอย่างชิราโทริไว้ได้ ทางการจึงตัดสินใจส่งตัวเขาไปคุมขังที่เรือนจำที่มีชื่อว่าอะบาชิริในฮอกไกโด ซึ่งเป็นสถานที่คุมขังที่มีความเข้มงวดที่สุดในญี่ปุ่นยุคสงคราม จนถูกเปรียบเปรยกันว่าสถานที่แห่งนี้คืออัครทัศน์ของประเทศญี่ปุ่นเลยทีเดียวครับ แถมสภาพแวดล้อมของสถานที่แห่งนี้นะครับยังมีอากาศที่เหน็บหนาว เย็นยะเยือก จนเรียกได้ว่าต่อให้นักโทษทำการหลบหนีออกมาได้ ก็เป็นเรื่องยากที่เหล่านักโทษนะครับจะสามารถเอาชีวิตรอดต่อไปได้ครับ ซึ่งแน่นอนก็ว่าชีวิตของชิราโทริภายในคุกแห่งนี้นะครับก็เต็มไปด้วยความยากลำบากไม่ต่างจากคุกก่อนๆที่เคยผ่านมา เขาถูกรังแก ถูกลดปริมาณอาหารลง เพื่อให้เขานะครับไม่สามารถมีเรี่ยวแรงในการหลบหนีจากคุกแห่งนี้ไปได้ และยิ่งนานวันการกดดันรังแกจากเหล่าบรรดาผู้คุมนะครับก็ดูเหมือนจะทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆครับจนทำให้ชิราโทริเสียสติ และตะโกนลั่นประกาศออกมาว่า เขาจะทำการหลบหนีออกจากคุกแห่งนี้ให้จงได้ครับ และเมื่อได้ยินเช่นนั้นนะครับเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตัดสินใจย้ายตัวชิราโทริไปคุมขังที่ห้องขังพิเศษ ที่หน้าต่างของห้องขังแห่งนี้นะครับมีขนาดใหญ่กว่าศีรษะของนักโทษเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ ยังมีการสั่งทำกุญแจล็อกแขนขาชนิดพิเศษ ที่ไม่มีรูกุญแจ เพื่อให้ชิราโทรินะครับไม่สามารถทำการปลดล็อก ได้เหมือนครั้งก่อนๆที่เคยผ่านมา ซึ่งหลังจากที่ทำการย้ายตัวเขามายังห้องขังที่รัดกุม ใส่กุญแจมือกุญแจเท้าแบบพิเศษตลอด 24 ชั่วโมงนะครับแถมยังได้ทำการลดปริมาณอาหารในแต่ละมื้อของเขาลง จึงทำให้เหล่านักโทษทั้งหลายนะครับต่างเชื่อกันว่า นี่อาจจะเป็นแผนป้องกันนักโทษหลบหนีที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วก็ว่าได้ครับแต่ก็ยังคงมีอีกหนึ่งจุดอ่อนสำคัญนะครับที่เหล่าบรรดาผู้คุมมองข้ามไปก็คือเมนูอาหารอันน้อยนิดที่จัดเตรียมให้แก่ชิราโทริทานในแต่ละมื้อนั้นมักจะมีซุปมิโซะประกอบอยู่ด้วยครับซึ่งชิราโทรินะครับได้อาศัยจังหวะที่เหล่าบรรดาผู้คุมเผลอทำการสาดซุปมิโซะที่มีปริมาณอันน้อยนิดในแต่ละมื้อของเขาใส่น็อตของหน้าต่างห้องขังและกุญแจมือของเขาครับเพื่อให้เกลือที่เป็นเครื่องปรุงส่วนประกอบของซุปมิโซะนะครับกัดกินน็อตโลหะของหน้าต่างห้องขังแห่งนี้จนทำให้เขาสามารถถอดน็อตเหล่านี้นะครับได้ด้วยมือเปล่าเขากระทำเช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับจนสามารถปลดล็อกพันธนาการต่างๆบนตัวเขาและถอดลูกกรงของหน้าต่างจนสำเร็จในที่สุดแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับรูขนาดของหน้าต่างห้องขังแห่งนี้ก็มีขนาดใหญ่กว่าศีรษะนักโทษเพียงน้อยนิดเท่านั้นครับจึงเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีนักโทษสามารถนำเอาร่างกายของตนเองออกมาจากรูหน้าต่างที่ว่านี้ได้แต่ปัญหาอันน้อยนิดเพียงเท่านี้นะครับก็ไม่สามารถกักขังหน่วงเหนี่ยวนักโทษอย่างชิราโทริเอาไว้ได้ครับเขาเฝ้ารอคอยจนกระทั่งวันที่มีเหตุการณ์ไฟดับในเรือนจำเกิดขึ้นเมื่อไม่มีแสงสว่างนะครับเขาจึงได้ตัดสินใจทำให้กระดูกไหล่ของตัวเองหลุดเพื่อที่จะทำให้ร่างกายของเขานะครับสามารถมุดลอดช่องแคบๆของหน้าต่างบานนี้ออกมาได้ก่อนที่เขาจะทำการปีนป่ายขึ้นเพดานของเรือนจำและหนีออกจากที่แห่งนี้ได้ในที่สุดครับและหลังจากที่หลบหนีออกมาได้นะครับเขาก็หนีไปกบดานใช้ชีวิตอาศัยอยู่ในถ้ำณป่าทางเหนือของฮอกไกโดและใช้ชีวิตหากินโดยการล่าสัตว์ประทังชีวิตและหลังจากที่ใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวในป่าแห่งนี้ได้เพียงแค่ประมาณ2ปีเขาก็รู้สึกคิดถึงบ้านเกิดคิดถึงครอบครัวครับจึงได้ทำการตัดสินใจออกเดินทางเพื่อที่จะเดินทางกลับไปหาครอบครัวแต่เรื่องราวที่คาดไม่ถึงก็เกิดขึ้นครับเขาโชคร้ายถูกจับได้ในระหว่างที่ทำการขโมยผลไม้ของชาวสวนแห่งหนึ่งกินซึ่งการถูกจับในครั้งนี้ของเขานะครับเกิดขึ้นในปี 1947 เขาถูกตัดสินให้รับโทษสูงสุดแบบไร้ข้อยกเว้นใดๆครับและในครั้งนี้นะครับเขาก็ถูกส่งตัวไปคุมขังเฝ้ารอคอยวันสุดท้ายของชีวิตที่เรือนจำซัปโปโรซึ่งเรือนจำแห่งนี้นะครับได้มีการทำการออกแบบห้องขังไว้สำหรับชิราโทริให้หน้าต่างแต่ละบานมีขนาดเล็กเทียบเท่ากับฝ่ามือมนุษย์เพียงเท่านั้นและด้วยอายุร่างกายของเขาที่แก่ลงบวกกับสภาพห้องขังที่เรียกได้ว่าแทบจะปิดตายทำให้ในแต่ละวันนะครับชิราโทริทำได้เพียงแค่เหม่อมองเพดานห้องขังราวกับคนไร้สิ้นความหวังแถมเจ้าหน้าที่ของเรือนจำแห่งนี้นะครับก็มั่นใจในประสิทธิภาพห้องขังที่ถูกออกแบบมาเป็นอย่างดี จนถึงขั้นที่ว่าพวกเขาไม่ได้ทำการใส่กุญแจมือให้แก่ชิราโทริเลยด้วยซ้ำเนื่องจากว่าห้องขังแห่งนี้นะครับได้ถูกออกแบบการสร้างเพดานไว้อย่างรัดกุมเพื่อไม่ให้ชายผู้นี้สามารถปีนป่ายหลบหนีได้เหมือนครั้งก่อนๆที่ผ่านมาแต่ใครจะคิดล่ะครับว่าการออกแบบสร้างเพดานห้องขังที่สุดแสนจะรัดกุมเช่นนี้นะครับจะกลายเป็นห้องขังที่ทำให้ชิราโทริสามารถหลบหนีออกไปได้อย่างง่ายดายมากที่สุดเนื่องจากว่าการก่อสร้างห้องขังแห่งนี้นะครับโฟกัสก็เพียงแค่เพดานช่องทางรูระบายอากาศต่างๆเพื่อป้องกันการหลบหนีจนทำให้เหล่าบรรดาผู้คุมเจ้าหน้าที่ทีมก่อสร้างนะครับพวกเขาลืมมองข้ามสิ่งที่ง่ายที่สุดไปก็คือ บริเวณพื้นของห้องขังแห่งนี้ และการที่ชิราโทรินะครับยืนเหม่อมองเพดานในทุกๆวันที่เขาทำนั้น ก็เป็นเพียงแค่การตบตาดึงดูดความสนใจของเหล่าผู้คุมนะครับให้ตายใจว่าเขากำลังวางแผนหลบหนีปีนป่ายออกจากห้องขังแห่งนี้ เหมือนครั้งก่อนๆที่เคยผ่านมาเพียงเท่านั้นครับ แต่ในครั้งนี้มันแตกต่างออกไปครับ ซึ่งชิราโทรินะครับเขาได้ทำการเก็บสะสมเศษโลหะต่างๆจากเรือนจำเพื่อมาทำการดัดแปลงสภาพให้เป็นเครื่องมือที่สามารถใช้สำหรับเจาะตัดพื้นของห้องขัง และขุดดินหลบหนีออกจากเรือนจำแห่งนี้ได้ในที่สุดครับ และการหลบหนีของเขาออกมาในครั้งนี้นะครับเขาก็ได้ร่อนเร่พเนจรไปเรื่อยครับแบบไร้ซึ่งจุดมุ่งหมาย เขาได้ทำทุกวิถีทางเพื่อหาอาหารประทังชีวิต เขาใช้ชีวิตแบบหลบๆซ่อนๆ เปลี่ยนย้ายที่อยู่ไปเรื่อยนานนับหลายปี จะเดินทางไปหาครอบครัวที่เขาคิดถึงนะครับ ก็เหมือนเป็นการปรากฏตัวให้ตำรวจจับซะเปล่าๆ และเมื่อชีวิตของเขาไร้ซึ่งจุดมุ่งหมายนะครับ ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจมอบตัวและกลับเข้าคุกด้วยตัวของเขาเองอีกครั้งหนึ่งครับ แต่การมอบตัวของเขาในครั้งนี้นะครับ เขาก็ได้ทำการร้องขอต่อชั้นศาลว่า ขอให้ตัวเขาได้รับการไต่สวนดำเนินคดีอย่างเป็นธรรม เนื่องจากว่าทุกๆ ครั้งที่เขาทำการหลบหนีออกมาจากคุกนะครับ เขาก็ไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายเหล่าผู้คุมแม้แต่อย่างใด และผลจากการกลับมามอบตัวเองของเขาในครั้งนี้นะครับ มันก็ส่งผลให้เขาได้รับพิจารณาปรับลดโทษสูงสุด ให้เหลือเพียงแค่จำคุกในโตเกียวเป็นเวลา 20 ปีเพียงเท่านั้นครับ ซึ่งการใช้ชีวิตในคุกโตเกียวของเขาแห่งนี้นะครับก็แตกต่างออกไปจากครั้งก่อนๆอย่างสิ้นเชิง เขาได้รับการดูแล ได้รับการปฏิบัติอย่างเป็นธรรม จึงทำให้เขานะครับไม่มีความคิดที่จะหลบหนีออกจากคุกแห่งนี้อีกเลยครับ และตลอดระยะเวลาที่เขาใช้ชีวิตภายในคุกแห่งนี้นะครับ เขาก็ถูกจัดให้เป็นนักโทษที่มีความประพฤติดีเยี่ยม และถูกลดโทษปล่อยตัวก่อนกำหนด ด้วยระยะเวลาเพียงแค่ 11 ปีเท่านั้น ซึ่งกว่าที่ตัวเขานะครับจะได้รับอิสระอย่างแท้จริงในครั้งนี้ เขาก็เข้าสู่วัยชราที่มีอายุ 54 ปีเข้าไปแล้วครับ เขาได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระเรียบง่าย ไม่ต้องหลบๆซ่อนๆอีกต่อไป จนกระทั่งวันเวลาผ่านไปเกือบ 20 ปี ชิราโทริก็ได้จากโลกนี้ไปด้วยโรคหัวใจวาย ด้วยอายุ 72 ปี และปิดตำนานชิราโทริจอมเวทแห่งเรือนจำของประเทศญี่ปุ่นไปในที่สุด เหลือไว้ก็เพียงแต่หุ่นขี้ผึ้งของเขาที่ถูกสร้างและเก็บไว้ในเรือนจำอาบาชิริ ที่ในปัจจุบันนี้นะครับได้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ ที่ผู้คนนักท่องเที่ยวต่างพากันเข้ามาเยี่ยมชม และฟังประวัติศาสตร์ตำนานของ Yoshie Shiratori จอมเวทแห่งเรือนจำผู้นี้นั่นเองครับ และนี่ก็คือเรื่องราวตำนานการแหกคุกสุดเหลือเชื่อนะครับของแดนอาทิตย์อุทัยที่ทางผมได้ทำการรวบรวมเนื้อหามาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับ หากเพื่อนๆชอบเรื่องราวลี้ลับ เรื่องราวปริศนาเรื่องราวน่าสนใจเช่นนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องของผมเอาไว้ด้วย เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวที่ผมจะมาเล่าให้ฟังตอนต่อไปสำหรับวันนี้ผมโชแปง Talk Engine ก็คงต้องลาไปก่อน ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ